สวัสดีค่ะ ชื่อจูน นางสาวระวีการบุญเกิดค่ะ
ถ้างั้นมาดูวงล้อแจ้งเกิดของเราเลยครับ พร้อมแล้วก็หมุนครับ วันนี้หนูจูนจะร้องเพลงอะไรลูก
เจ้าน้ำตาค่ะ
ดาว
ตามสี่แยกเดี๋ยวนี้เราต้องเราต้องดูว่าการที่เด็กจะ
มาลัยน้ำใจใช่ไหม
ครับ
มาฟังกันเลยครับน้องจูนกับเจ้าน้ำตาครับ
ชีวิตคนนี้ไม่มีแน่นอนเกิดมาเป็นตัวละครแสดงละครของโลกพระพรหมเท่านั้นขีดเขียนประพันธ์สรรสร้างเรื่องโศกกำหนดบทบาทให้ฉันวิโยคเกิดมาในโลกเป็นคนพิการ โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนโลกเราคือโรงละครมีไฟกองฟอนเหมือนบ้านร่างกายของเราตายแล้วก็เผาเป็นเท่าเป็นฐานเมื่อจบบทบาทชาติเวรสงสารปิดม่านแสดงละครมี กรรม ละครชีวิตคิดคิดก็น่า อนาถมีทั้งบทบาทหัวเราะร้องไห้ ประจำหันมองคนอื่นเห็นเขาชื่นฉันกลับต้องช้ำฉากชีวิตฉันมีสีดำโศกาน้ำตาเปียกหมอน โลกสรรสร้างฉันขึ้นนั้นเหตุใด สร้างเนื้อเลือดเจือลงไป จนเต็ ดวงใจทั้งก้อนสรรสร้างความรักมาให้กัดกินใจฉันจนกร่อนต้องใส่หน้ากากออกฉากหลอกลอนเล่นเป็นละครบทเจ้า น้ำตา ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงล่ะรับไปเลย ห้าพัน บาท แหมเป็นไงครับอยากคอมเมนต์เลยไหมครับ
เสียงอย่างก็นกกระเวก แต่พี่ก็ไม่เคยเห็นนะเป็นยังไงนกกระเวกพี่ก็ไม่เคยเห็น เห็นเขาพูดเปรียบเปรยกันมา
เสียงน้องหวานหวานหวานแบบหวานจับใจเลยครับแล้วแบบ
เลือกเพลงตรงร่องด้วย
เลือกเพลงตรงร่องใช่เสียงเขาถึงอะจริงๆเพลงนี้ไม่ใช่ร้องง่ายๆนะลูก
ยาก
เพราะว่าเพลงพวกนี้ก็เพลงรุ่นชั้นครูหมดเลยอะครับถ้าทำได้ก็คือมีแต่คะแนนล้วนๆน่ะ
งานหนักของพี่ดาวซะแล้ว แต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครับ ช่วงหน้ามาฟังเพลงมาลายน้ำใจจากพี่ดาวขำมินห้ามพลาด